Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันอาทิตย์ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้จะกลับมาอัปเดตความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำช่วงเดือนกันยายนนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงบ้างอยากให้ชาววันอาทิตย์ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชาววันอาทิตย์ประจำช่วงเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย The Hangman ออกมาเลย อัศวินถ้วย สี่ถ้วยนะคะ เหนื่อยๆเบื่อๆหลายๆอย่างด้วยหรือเปล่านะ สี่ดาบนะคะ มีแต่ไพ่แห่งความเหนื่อยเบื่อหน่าย หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิด มีหลายเรื่องที่เราจะต้องรับมือ ต้องเป็นฝ่ายในการเสียสละ บางสถานการณ์เนี่ยเราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย ไม่ต้องการที่จะเจอแบบนี้เลย แต่ก็ต้องมารับมือ ต้องมาเป็นฝ่ายที่อดทน รอคอย เสียสละนะคะ แล้วก็มีความน้อยอกน้อยใจบ้างในบางเวลานะ ในช่วงเดือนกันยานะคะ อัปเดตความรักของคุณเนี่ย ประมาณกลางๆเดือนเป็นต้นไปนะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอาการเบื่อหน่ายกับหลายๆอย่างนะคะ บางทีเนี่ยเหนื่อยอยากพักผ่อน อยากพักกายพักใจนะคะ อยากหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น อยากจะถอยออกจากปัญหาทุกสิ่งอย่างชีวิตนี้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรจะเกิดก็เกิดนะคะ สี่ดาบสี่ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงยังไงก็ได้ เอาตัวเองเป็นหลักนะคะ เราไม่อยากที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยมันมีความฟุ้งซ่าน มันมีความวุ่นวาย แล้วก็เหนื่อยกับสิ่งที่จะต้องจัดการในหลายๆอย่าง ใครที่ไปแอบรักแอบชอบ พยายามที่จะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ หรือปัญหารักครั้งเก่าที่เรากำลังรอคอยอยู่เนี่ย มันเหมือนกับตอนนี้ นะคะ คุณเริ่มมีความหมดความหวัง หมดความหวังว่าจะรอคอยดีไหม เราจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้ดีหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราจะพยายามอดทนและเข้มแข็งในการรอคอย รอคอยให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง รอคอยให้เขาเปลี่ยนไปเนี่ย มันจะเป็นตัวเรามากกว่าไหมที่จะกลายเป็นเย็นชากับความรักและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และถ้ามันจะต้องกลับมาเหมือนเดิม เราจะต้องเป็นฝ่ายที่พยายามควบคุมสถานการณ์ จัดการทุกอย่างอยู่เป็นเพียงคนเดียวด้วยหรือเปล่า จากความหนักแน่นของชาววันอาทิตย์นะคะ จากความเข้มแข็ง ความจริงจัง ตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์แห่งความอ่อนแอ เริ่มรู้สึกไม่ไหวกับสิ่งที่ต้องรับมือ ไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความเข้มแข็งให้กับคนภายนอกได้รับรู้ได้ Energy นะคะ หรือพลังงานลบกำลังจะสื่อออกมา ให้คนภายนอกได้รับรู้ว่าเรารับกับอย่างอื่นไม่ไหวแล้วนะ เราไม่สามารถรับสถานการณ์อื่นได้อีก แค่นี้ก็หนักหนา สำหรับตัวคุณมากพอแล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ปฏิเสธไปเลยว่าอะไรที่เรารับไหวเราก็รับ อะไรที่เรารับไหวเราก็จะเอ่ออะไรที่เรารับไม่ไหว เราก็จะเมินเฉย ใครจะมองคุณว่าคุณเป็นคนไม่ดี ใครจะมองคุณว่าคุณมีอีโก้ คุณก็จะไม่สนใจแล้วนะคะ ชาววันอาทิตย์คือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย มันเป็นความอ่อนแอ มันเป็นความอ่อนอ่อนไหวอ่อนแอ แต่เราก็เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเนาะ เริ่มเคารพการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้น สายน้ำไม่ย้อนกลับนะคะ เวลาย่อมไม่ย้อนคืน อ่า ชาววันอาทิตย์ หกเหรียญ ระวังเรื่องราวเก่าๆจะวนๆกลับมานิดนึงละกันเนาะ ปัญหาเก่าๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆ ความรักครั้งเก่า คนรักมีนิสัยเก่าๆ ที่จะต้องทำให้คุณรับมือ The Magician นะคะ มีหลายอย่างให้เราต้องจัดการนะคะ มีหลายเรื่องให้เราต้องได้คิด บางทีช่วงนี้เนี่ยมันมีหลายอย่าง มันใช้ความคิดเยอะ มีหลายเรื่องที่อยากจะทำ มีหลายอย่างที่อยากจะพูด มันในหัวของคุณเนี่ย ในความรู้สึกนึกคิดของคุณ ในสิ่งที่คุณกำลังพิจารณาแล้วก็ไต่ตองเนี่ย มันมีร้อยแปดปัญหาหลายอย่างที่คุณอยากจะจัดการหรือว่าทำในเวลาเดียวกัน อยากจะอธิบาย อยากจะบอก อยากจะทุกอย่าง อยากจะปลดล็อกหัวใจไปเลย แต่เหมือนกับว่า เหมือนเราพยายามที่จะโฟกัสกับสิ่งที่เราอยากทำ แต่สถานการณ์จริงๆที่คุณเจอเนี่ย บรรยากาศอาจจะคนรักคุณเนี่ย ไม่ได้พร้อมที่จะฟังคุณ ไม่ได้มีเวลาให้กับเรา นะคะ หลงหลงลืมลืมกันบ้าง หรือมีสถานการณ์ให้ได้ห่างไกลจากคนรัก มันเลยทำให้อาจจะไม่ได้มีจังหวะ มันก็ได้แค่คิด พอมันคิดหลายๆเรื่องเข้าเนี่ย เราก็หมดอารมณ์ที่จะพูดนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะคิดเยอะนิดนึงนะคะ แต่ถามว่า สามารถที่จะยุติกับปัญหาได้แล้วหรือยัง ก็ยังเนาะ ห้าถ้วยเนี่ย ยังนั่งกุมขมับอยู่เลยนะคะ ยังนั่งเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เหมือนกับความรู้สึกที่เรากำลังจะถดถอยออกไปแล้ว อยู่ในจุดที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ความรู้สึกดีๆที่มันยังหลงเหลืออยู่ที่มันค้างคาอยู่ที่มันน้อยนิดกว่าสิ่งที่เราเสียไปเนี่ย เราจะเอาความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมาเททิ้งไปให้หมดเลยดีไหม แล้วก็จะได้เดินออกไปจากความสัมพันธ์เลย หลายๆคนคิดแบบนี้นะคะ แต่สถานการณ์มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ เออ ใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเกิดอาการเหนื่อยๆนิดนึง พอเวลาที่ใจคุณสู้เนี่ย คุณกัดฟันสู้จนถึงที่สุด คุณพยายามที่จะต่อสู้กับทุกอย่าง อดทนกับทุกเรื่อง แต่บทที่คุณจะท้อ บทที่คุณจะรู้สึกไม่อยากไปต่อเนี่ย เวลาใดที่คุณดาวนะคะ หรือว่าน้อยใจลงมาเนี่ย คุณก็จะอยู่กับตัวเอง ปิดกั้นทุกอย่าง สร้างกำแพงหัวใจขึ้นมา สร้างกำแพงไม่ให้ใครเข้าถึงนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ใครมารับรู้ในตัวตนของเรามากนัก นะเวลาโกรธก็โกรธแบบร้ายแรงเลยนะโกรธคือไม่ได้โวยวายเนาะแต่คือนิ่งไม่สนใจไม่อยากพูดไม่อยากยุ่งอะไรกับใครทั้งนั้นเอาตัวเองเป็นหลักนะคะเคารพตัวเองดีกว่าไม่อยากทำเพื่อคนอื่นแล้วอ่ะอาจจะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นนะคะแต่หกไม้เท้าน่ะ พอจะจัดการพอจะควบคุมสถานการณ์ได้ทุกสิ่งอย่างมันเหมือนกับกับตาลปัตรเนาะใครที่คุยกันอยู่เนี่ยแล้วมันไม่ได้มีความชัดเจนบางทีอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังหลงรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวไหมแอบรักเขาข้างเดียวหรือเปล่าพอกำลังจะถอยออกจากความสัมพันธ์และไม่ไปต่อแล้วนะคะมันเหมือนกับเราวิ่งตามเขาฝ่ายเดียวจนมากเกินไปดูเหมือนกับเราไปทำให้เขาลำบากใจหรือเปล่าตอนนี้ขอหยุดก่อนดีกว่าคุณก็จะเห็นนะว่าเออคนที่คุณกำลังสนใจแอบดิวด้วยอยู่แอบรอคอยแอบดูอยู่ห่างๆเนี่ยเขาก็จะพยายามในการเข้ามาหาเนาะพยายามทำให้เหมือนกับว่าเรียกร้องความสนใจเนาะแล้วก็เข้าใกล้ชิดคุณมากขึ้นเริ่มมีการมาพูดคุยและทักมาหาเราก่อนและพอเราตัดสินใจว่าจะไปก็ยังจะวนเวียนกลับมาสถานการณ์ความสัมพันธ์ก็คงจะยังไม่จบสิ้นนะคะแต่ก็ ยังคลุมเครือเนาะยังคลุมเครืออยากให้ชาววันอาทิตย์เนี่ย พยายามตัดสินใจให้ช้าลงนิดนึงแล้วกันเนาะบางทีเราอาจจะยังต้องใช้ในเรื่องของความรู้สึกกับความถูกต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ก็พยายาม balance ให้มันพอดีพอดีนะคะปัญหาได้ที่เราวางเอาไว้ได้พยายามตัดสินใจให้มันช้าลงแล้วก็ลองเอาในทุกๆเรื่องมา มาปรับความเข้าใจอะเนาะเหมือนกับว่ามาเปรียบเทียบลองเอาข้อดีข้อเสียต่างๆมาเปรียบเทียบดูนะคะพยายาม balance พยายามกลบเกลื่อนตรงไหนที่เรารู้สึกแย่เขาพอมีเรื่องราวดีๆไหมให้ได้กลบเกลื่อนแต่ถ้าเขาไม่มีเรื่องราวดีๆเลยเนี่ยตั้งแต่รักกันมาตั้งแต่คุยกันมาอันนี้ก็ต้องพิจารณาไปเป็นระดับไปเนาะแต่เขาก็ยังมีเรื่องดีบ้างมีเรื่องไม่ดีบ้างปะปนกันไปเพราะฉะนั้นนะคะปัญหาควรจะวางเอาไว้ก่อนละกันเนาะใช้ความรู้สึกลึกๆนะคะเป็นที่ตั้งในเรื่องของการ ตัดสินใจ อ่าอ่ะมาดูไพ่ Oracle จะบอกอะไรได้บ้าง นะคะไพ่ Oracle อยากจะบอกว่าอยากให้คุณเนี่ยใจเย็นๆนะ ในเร็วๆนี้แหละมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันดีขึ้นนะคะ muy pronto ก็แปลว่า very soon very soon ก็แปลว่าเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้เนี่ยมันจะมีอะไรหลายๆอย่างดีขึ้นดีเกินกว่าที่อ่ะใจคุณจะคาดคิดนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมความสัมพันธ์นี้เนี่ยทำดีได้ดีทำถูกต้องได้ถูกต้องให้เขามากเท่าไหร่คุณจะได้กลับมามากเท่านั้นมันก็อาจจะมีบ้างช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่มันห่างๆกันเนื่องจากหน้าที่การงานนะคะหรือว่าความอ่อนแอความอ่อนแอความอ่อนไหวของชาววันอาทิตย์เนี่ยแหละที่บางทีบางเรื่องเราอาจจะเก็บไปคิดเล็กคิดน้อยไม่ชัดเจนสักทีสามเดือนก็แล้วหกเดือนก็แล้วนะคะหรือว่าคนรักคุณเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองสักทีให้โอกาสมา หลายรอบต่อหลายรอบ มันจนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เรากำลังที่จะพยายามให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า เรากำลังพยายามที่จะ พัฒนา เรากำลังพยายามสร้าง เรากำลังคิด ที่ต้องการให้ความสัมพันธ์มันมีทิศทางที่ไปในทิศทางที่เป็นบวก แต่กลายเป็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่ได้มีท่าทีที่จะคืบหน้าหรือกระตือรือร้น คือช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่เราอ่อนแอ ช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณทำดีไม่ดี ทำดีไม่ได้ดีเนาะ ทำ ทำดีไปเนี่ยเขาเห็นค่าในความดีของเราบ้างไหม เนี่ยคะ มันก็อาจจะมีบ้าง แต่ก็เอาเป็นว่าชาววันอาทิตย์หนักแน่นมากขึ้นนะคะ ลองใช้ความรู้สึกลึกๆที่เรามีเนี่ยเป็นตัวตัดสินใจว่าทุกอย่างถ้าเราเอามาหักล้างกันแล้ว มันยังจะมีอะไรดีๆที่หลงเหลือ ยังมีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับเราแล้ว มันมีความสำคัญอยู่ไหม อยากให้คุณรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ บางทีปัญหาเหตุผล ระยะเวลาความกดดันจากสภาวะแวดล้อมเนี่ย บางทีชาววันอาทิตย์อาจจะไปฟังเนาะ หนึ่งแหละมาฟังดวง ฟัง เรื่องของความรักนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เรื่องของการรับมือ เรื่องของการ move on ต่างๆ มันอาจจะยิ่งทำให้เรากดดัน หรือความสำเร็จในเรื่องของความรักของคนในโลกโซเชียล บางทีเราอาจจะอ่อนแอไปกับโลกโซเชียลโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นนะคะ ชาววันอาทิตย์ เขย่าตัวเองใหม่ครั้งหนึ่ง กลับมาตั้งหลักถามใจตัวเองดีๆ ว่าวันนี้เนี่ย เขายังคือคนที่ใช่สำหรับคุณไหม และ คุณคิดว่าคุณมีค่าพอสำหรับเขาไหม แล้วเป็นเพราะอะไรเขายังอยู่กับคุณนะคะ ก็ลอง move on จากเรื่องอื่นๆทิ้งไปก่อนนะคะ ใช้ความรู้สึกลึกๆเป็นที่ตั้งนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาววันอาทิตย์ทุกๆท่าน สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด Subscribe นะคะ หรือว่ากดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนเอาไว้ด้วยละกันนะคะ ให้จะลงคลิปวิดีโอดีๆในทุกๆวันนะคะ มาตรวจอัปเดตดวงชะตากันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วย สำหรับคอมเมนต์นะคะ ก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งเลย คอมเมนต์ได้ทุกอย่างนะคะ คอมเมนต์มาได้ให้อ่านทุกคอมเมนต์ แต่เวลาในการตอบกลับเนี่ย เดี๋ยวถ้าตอบกลับทันจะรีบตอบกลับนะคะ แต่ถ้าตอบกลับไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวจะกดหัวใจทิ้งเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจว่าแม่หมอได้อ่านทุกๆคอมเมนต์แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณชาววันอาทิตย์ทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ